ที่เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาฮะ มกรา
สนับสนุนโดย ยกดื่มเลยวิสตราอีลาสตินเปปไทด์พลัสคอลลาเจนอร่อยลองเลยวิสตราแทรกเตอร์คูโบต้า สี่สิบ และ สามสิบสอง แรงม้า โฉมใหม่เฉี่ยวกว่าที่เคย ก่อนซื้อประกันทุกครั้งอย่าลืมเทียบธนชาติประกันภัย โทร หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน ใหม่นิสสันนาวาร่าทนพร้อมลุย
ฤทธิ์สีดวงทวารหนักสามก๊กมาแล้วสามก๊กยาบรรเทาฤทธิ์สีดวงทวารหนักสามก๊กเป็นยาบรรเทาฤทธิ์สีดวงทวารหนักมีทั้งชนิดแคปซูลและชนิดลูกกลอนดั้งเดิมมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค ขนาดกระทัดรัด ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
มีอะไรที่มันกระแทกใจไหม
มีสิควิกแสบต้มโค้งนี่ไง
แสบอะไรขนาดนี้
ควิกแสบต้มโค้งแสบกระแทกใจ
ทุ่มพลังช่วยเหลือกันทุกอย่างเป็นไปได้ จี เอส ดี เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีสูตรเพิ่มทอรีนขวดใหญ่คุ้มค่า
ช่วยคิดไอเดียโฆษณาต็อกกี้ต็อกกี้ให้พี่หน่อยสิ
ได้ต็อกกี้มาแล้วครับล่าเจียวครับขนมรสใหม่ต็อกกี้ห่อไซส์ใหญ่เฟี้ยวเกินไปขนมอบกรอบต็อกกี้อร่อยต้องมอบกินจนหอบกรอบยกตี้
กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง
ทุ่มพลังช่วยเหลือกันทุกอย่างเป็นไปได้ จี เอส ดี เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีสูตรเพิ่มทอรีนขวดใหญ่คุ้มค่า
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้แช่กล่องนี้และยังดื่มกล่องนี้ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอยแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
โฮมโปรฉลองครั้งใหญ่ ยี่สิบแปด ปี มหัศจรรย์สัปดาห์ที่ เจ็ด สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แคเรีย เครื่องปรับอากาศ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีติดตั้ง เฟอร์ดินี่ ชุดโต๊ะอาหารไม้จริง สี่ ที่นั่ง รุ่นการะเกด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สตีเวลเอลตรอน มาซูมา เครื่องทำน้ำอุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ ราคาเดียว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเครื่อง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งร้าน เริ่มต้นเพียง สองพัน บาท ที่โฮมโปรทุกสาขาและออนไลน์
Happy New Year ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ได้ทำอะไรที่ happy มีความสุขค่ะ
ขอให้เป็นปีงู ปีมะเสงเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
ให้ทุกคนประสบความสำเร็จทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว ได้ทุกอย่างทันใจอย่างที่ตัวเองอยากได้ค่ะ
สามารถไปดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ได้ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ แอป สาม plus นะครับ
สนับสนุนโดย Big C Mitsubishi Xpander เอช อี วี รถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง เติมเต็มความสุขของครอบครัว เปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียวโออิชิ กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด กิฟฟารีน รีจูโกลซีรั่ม
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง สาม เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Relief
ตั้งใจฟังให้ดีนะ B Quick ไม่มีตัว C B Quick ไม่มีตัว C B Quick ไม่มีตัว C Q U I K แล้ว C อะ
เมื่อคุณจัดการของเก่าผิดวิธี จึงเป็นพิษกับโลก และเป็นพิษกับเรา แต่ที่ Home Pro เราเอาเครื่องเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธี คืนชีพซากให้กลับมามีค่าอีกครั้ง วันนี้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ Home Pro แลกเครื่องเก่าได้มูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท และฟรีค่าติดตั้งรื้อถอนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งทีต้องที่ Home Pro
เทศกาลแห่งความสุข Beef Festival เริ่มต้นเพียงชิ้นละ เก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ แมคโดนัลล์
เบอร์ดี้แจกแหลกทั่วไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่า สิบห้า ล้านบาทลุ้นเต็มแขนเต็มคันเต็มมือเต็มคอเต็มแขน add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วงถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคเต็มเต็ม
สู้ด้วยไดกิน Blue Spirit
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน เยอะแค่ไหน ไกลแค่ไหน
ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยด้วย Blue Spirit เดียวกันกับไดกิน
เราเช้านี้หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีท่านผู้ชมครับร่วมจัดรายการกับผมไม่ต้องไบเหมือนเช่นเคยผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้
มีเสื้อ
เรามีเสื้อยืดกรรมกรข่าวสีดำ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเสื้อตัวนี้เนี่ยสีขาวแต่เราจะมอบเสื้อสีดำแบบเดียวกัน
ค่ะ
เป็นเสื้อกรรมกรข่าวสาม